เสร็จแล้วจ้า หมกหน่อไม้ตีนไก่ ตักไปลงไปพร้อมเสิร์ฟเขากินอยู่ข้างล่างกันนะคะ กรึบก่อนบัดนี้ อืม แม่พินเอาไก่ทอดลงไปแล้วจ้า เดี๋ยวแม่น้อยก็จะเอาอันนี้ลงไปนะคะ โอ้ย อยากให้ทายหน้าปกสวยๆ ข้าวน่าจะได้แล้วจ้ะ ข้าวเหนียวเดี๋ยว คนข้าวเหนียวข้าวเดียวค่ะ
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันหอมจักหน่อย หุงหม้อนี่มันต้องเขาเอิ้นหยังวะ ภาษา มันต้องใส่หั้นนะพี่น้อง
ดง
เออ มันต้องดงเขาคันหุงแบบนี้ หุงข้าวเหนียวนะ คันหม้อไฟฟ้ามันต้องดง เพราะว่ามันมีระบบอันอัตโนมัติเนาะแม่พิน
อ่า
เสร็จแล้วมั้งนี่ เก็บเก่าเขาที่ก่อนฝรั่งกินเขาว่าหั่นผัดหลายคนสิสงสัยว่าคันมาวันเกิดอีหยังคือบ่ค่อยได้ยินเสียงเฮฮาปาร์ตี้เขากินอยู่ห้องใต้ดินพี่น้อง ก็เลยสิบ่ลงไปถ่ายให้เบิ่งดอก
เพราะว่ามันเป็นโลกส่วนตัวค่ะ
เออ บางคนเขาก็อยากให้ถ่าย บางคนเขาก็บ่อยากให้ถ่ายเนาะ แบบว่าเมาม้อยหอยสังอะนะก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะผู้หญิงพ้อกันสิมีหยังเมาม้อยหอยสังเล่าเรื่องประวัติชีวิตตัวเองบัดนี้เมามาจักหน่อยกะโซกันแน่น้ำตาแตกนำ
แล้วก็จกตากันนำ
เออ <laughs> ฮักกันแน่เนาะแย่กันนำเพิ่นว่า เพิ่มอีกจักหน่อยก่อนน่ากินน่ากิน พินกูมาเนี่ยมึงกินหยังอยู่ตั้งแต่กูมานี่กูฟาดจนเข้าห้องน้ำสามสิบแปดรอบแล้วนี่
ชนแก้ว
แดงหน่อยก็แดงใหญ่แดงสดก็แดงซ้ำรถเมล์วัดก่อนกูซะเด้อข้าตาเว้าอยู่นี่บ่สามทุ่มนึงเด้อมึง
หมดแล้วไปไม่ได้
ผัวกูแฮงว่า <coughs> เมื่อใส่ตู้เย็นไว้ในสูเสียดายผัวกูแฮงว่าเธอสิไป อันสิกลับมาบ่ว่าซั่นมาอยู่ ไปนะไปอยู่แต่ว่าสิมายามใดกลับน่ะกลับอยู่ว่าซั่นดอก
ยามเห็นแล้วเหรอ
เออคันฉันกลับมาลางเทื่อเธออาจจะรับแล้วก็ได้เลยว่า อันทั้งล้างมือทั้งล้างเครื่องเด้มื้อนี้ได้เงินพิเศษอยู่เด้อพี่น้องค่าแม่ครัวเฮาสองคนสารภาพตรงๆค่าเฮ็ดกับข้าววันเกิดทั้งพุ่นก็สิเป็นฝรั่งกับลูกฝรั่งซุ่มผัวทั้งล่างเป็นซุ่มเมีย เอาลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวข้าวตาม เอาลงไปโซก่อนก็ได้พิน
แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยว เออ
ที่จะไปให้เขา
เหลือแต่ข้าวแค่นั้นแหละ บอกข้าวรอแป๊บเดียวให้มันดงก่อนแป๊บเดียว ให้แม่พินเอาลงไปก่อน
เอาข้าวเจ้าด้วยเนาะ
ตักข้าวเจ้าไปด้วยจานหนึ่งก็ได้
ไม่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 
โอ้มันต้องยกหม้อลงไปเลยเพราะว่าข้างบนเสร็จแล้วยกหม้อไปโลดก่อน ข้างล่างมีจานอยู่ใช่ไหม
จานกัน
เอออาจารย์กระดาษนั่นแหละ ช้อนมีเอาเอาเอามือเอาช้อนลงไปพร้อมบอกกูสิเก็บให้
ไม่รู้สิ
อ่ะถือลงไปนั่นกัน
โอ้ยยังไม่ไม่มีมือ
เอากำกำ
หมดหมด
ไป ใส่หัวลงไปเลย
ยัดเยียด
บันไดก็แคบๆพี่น้องยางก็ลงกับยางยาก แคบๆสั้นๆพูนนะ แค่คอยเด้อ ไป ไหลลงไปกองกัน <laughs> ไม่ต้องตักเลยทีนี้
กินเลย
ซอยน้องมันเห็ดกับข้าว ใจเย็นๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็นขึ้นน้ำลวกไก่